คนค้นดวง ย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่ายด้วยตัวคุณเอง ปีมะเส็งกับปีวอก ปีมะเส็งเป็นธาตุไฟส่วนปีวอกเป็นธาตุทองครับ คู่นี้เป็นภาคีก่อให้เกิดชื่อเสียงภาพลักษณ์ในเรื่องฝีมือการทำงานทำให้มีช่องทางทำธุรกิจหาเงินเยอะๆครับ มีรายได้เพิ่มพูนเป็นกอบเป็นกำมีกำไรอย่างคาดไม่ถึงเลยครับ จะขายอุปกรณ์โลหะแปรรูป ไฟทองนะครับ ดีหมดเลย เครื่องจักรเครื่องยนต์ทำธุรกิจขนส่ง การเดินทางนะครับ จะได้ลูกค้ารายใหญ่ๆนะ ถ้าได้คู่มาเป็น partner ธุรกิจ หรือผู้ร่วมทุนนะครับ หรือว่าคู่ชีวิตดีหมดครับสำหรับคู่นี้ วอกมะเส็งคู่ครองก็ต้องจิต เหมือนความรักหนักแน่นเท่าแผ่นผา อยู่ร่วมแรกก็ขัดสนจนปัญญา แต่ต่อมากลางคนก็เริ่มรวย พ่อแก่เฒ่าก็คอยรับแต่ทรัพย์สิน เป็นคู่ทุกข์คู่ยากอยู่ร่วมกัน จวบจนสิ้นชีพสลายชีวาวาย โชคดีมีเงินใช้ปลอดโรคปลอดภัยครับ